สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อเต้ยนะ ตอนนี้ทำช่อง YouTube นะคะทำอย่างไรเมื่อหมดไฟในวัย สี่สิบ นี่คือเขาช่องตะโก ก็หนึ่งในวิธีที่จะให้กำลังใจตัวเองก็คือการมูเตลูนี่แหละค่ะ ตอนนี้เราอยู่กาฬสินธุ์ตอนหกโมงเช้านะ เพื่อที่จะเดินทางไปวัดพระธาตุหมื่นหินนะคะ เราไม่รู้จักใครไม่รู้จักอะไรทั้งสิ้นมาไกลมาก ก็คือมาตาม จี พี เอส อะ จี พี เอส พามา ก็แวะอเมซอนนิดนึง ปรากฏว่ายังไม่เปิดเช้ามาก ผู้คนก็เพิ่งมาถึงเหมือนกันนะคะ เราก็เปิด จี พี เอส มานะคะ ก็ขอบคุณนวัตกรรม จี พี เอส ทุกสิ่งอย่าง ทุกคนดูเหมือนมีดวงไฟเนาะ เป็นพระอาทิตย์ตอนหกโมงแบบเศษๆอะ สุดท้ายเราก็มาถึงวัดพระธาตุหมื่นหินนะคะ ของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ปรากฏว่าเราไม่ใช่คนแรกนะ หกโมงครึ่ง เราเป็นคนท้ายๆ มวลชนแห่แหนกันมาตั้งแต่ตีสองตีสามครับ เพราะฉะนั้นใครมาไกลนะ ศึกษาข้อมูลเผื่อเวลาเอานะคะ ทุกคนมาด้วยจิตใจที่ศรัทธา เราเองก็ไม่เคยเจอบรรยากาศแบบนี้นะคะ สุดท้ายหลวงปู่ก็ออกมาราวๆแปดโมงนะคะ ท่านจะรับลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยแค่วันละหนึ่งครั้ง น่าจะประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ หลวงปู่มีออร่า เราดูแล้วก็น่าเลื่อมใสศรัทธาจริงๆน่ารักนะคะ ท่านมีเมตตากับลูกศิษย์ลูกหา แต่ท่านก็แก่แล้วอะเนาะ ก็ทุกคนก็มากราบไหว้ขอโชคขอลาภขอดวง ขอให้หมดหนี้หมดสินก็ว่ากันไป แล้วแต่ถ้าความเชื่อทำให้เรามีกำลังใจก็เชื่อแล้วไม่ทำให้ใครลำบากก็เชื่อไปนะคะ ในวัดนะคะ พิธีเนี่ยเป็นพิธีการทำบุญที่ดีมากๆ เริ่มจากมีการอัญเชิญเทวดา และสวดบทศักดิ์สิทธิ์หลายๆบทนะคะ ถือว่าทริปนี้ดีมากๆ วัดไม่มีการเลี่ยรายเงินนะคะ ทุกคนฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ อ้าว สาธุ